เป็นการที่เราตั้งน้ำ ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วยกหม้อลงแล้วเราจะใส่สมุนไพรลงไปซึ่งจะมีส่วนประกอบของใบเตยแก่นจันเทศชะลูด แล้วก็เป็นมะลิพิกุลบุญนาคค่ะ
ของแห้งหมดเลยใช่ไหม
เป็นของสดก็ได้ค่ะกระดังงาลนไฟ
หรือของสดก็ได้
สด
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเป็นสดก็ยิ่งดี
พวกของหอมทั้งหมดอะใส่ลงไปอ่า
ค่ะเอาไปใส่แล้วแต่ว่าเราอยากได้หอมแบบไหนค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใส่ลงไปแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ รอให้มันเย็นนะคะน้ำเย็นพอเย็นแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำ พอเราได้น้ำมาแล้วเนี่ยเราก็จะทำการอบควันเทียนค่ะ เราก็จะอบควันเทียนค่ะ
อ๋อที่เขาจุดที่เขาจุด
บางคนเขาก็ใช้ลอย
รับประทานเลยค่ะผสมเสร็จสดๆรับประทานได้เลย
ในลอยใช้ขันนะคะ ค่ะลอยก็อบประมาณ 3-4 รอบจนควันหมด
อบนานไหมคะค้างคืน
ทานได้ 3 มื้อเลยค่ะหลัง
อะค่ะ ทำอย่างเงี้ยประมาณ4 รอบ ค่ะ
หนึ่งช้อนเล็กๆนี่ค่ะหรือประมาณ 1 ข้อมืออย่างเงี้ยค่ะ
พอได้ตรงนี้เสร็จเราอบควันเทียนเสร็จเราจะมาทำการร่ำ
เพราะว่าถ้าเป็นเม็ดก็ประมาณ3-4 เม็ด
เท่าไหร่นะคะ
ร่ำร่ำ
ร่ำ
ค่ะ
ร่ำ
ร่ำ
ใช่แล้วสามารถนำไป
การร่ำเนี่ยค่ะเป็นการอบควันเหมือนกันค่ะ
ร่ำนะไม่รำนะ
แล้วก็ตักรับ
ร่ำค่ะ
ก็อบควันอีกทีหนึ่งเหมือน
ประทาน
ค่ะ
ตัวนี้
กัน
อบควัน
จะออกฤทธิ์
แต่การ
อะไรฮะ
ได้เร็วเพราะว่าเป็นยาสด
ร่ำเนี่ยจะมีสมุนไพรที่เขาใช้ในการร่ำจะมีน้ำตาลทรายแดงค่ะแล้วก็จะมีตัวกำยาน แล้วก็มีพิมเสนค่ะแล้วก็เป็นผิวมะกรูดเราก็จะมา
รับประทานหลังอาหารจะย่อยอาหารเพื่อ
คลุกกันอย่างเงี้ยค่ะผสมกันให้เข้ากันค่ะพอได้อย่างนี้แล้วเราก็จะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการร่ำจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าตะคัน
ทานได้
แล้วก็เป็นทวนนะคะทวนตั้งทวน
ตะคันนี่คือไอ้ถ้วยนี้ใช่ไหม
ตะคันคือถ้วยนี้อะค่ะ
เราสามารถ
ไม่หอม
ตัวทวน
ปรับแต่ง
ว่ะ
เป็นตัวที่ตั้งข้างล่างอะค่ะ
รสชาติได้ใส่มะขามเปียกใส่น้ำตาลอ้อยแล้วก็เกลือค่ะ
เรานำตะคันมาตั้งไฟ ให้ร้อนนะคะเกิดควันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ความชอบของเราด้วยว่าเราชอบรสชาติแบบไหนสามารถปรับแต่งได้
แล้วเราก็มาใส่ แล้วเราก็โรยสมุนไพรลงไปมันก็จะเกิดควันขึ้นมาแล้วก็ปิดฝาก็อบทำอย่าง
ก็ปิด
อันนี้ใส่ยอค่ะช่วยบำรุงเลือดสตรี
นี้ประมาณ9 รอบ ถึงจะได้น้ำอบมาใช้และที่เราเห็นว่าน้ำอบเนี่ยมันมีแป้ง
อืม มีตะกอน
อยู่ใช่ไหมคะก็คือการที่เรานำเอาแป้งร่ำเนี่ยค่ะ
รับประทานเองได้ที่บ้าน
แป้งร่ำมาทำการละลายในน้ำ ค่ะ แล้วก็มาใช้ได้เลยแต่ปกติก็ใช้แค่น้ำอบอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ที่เขาขายคือเขาเอาแป้งร่ำเนี่ยมาละลายน้ำ
คือบางที่เขาจะเป็นน้ำอบที่สังเคราะห์ขึ้นมาเพราะว่าน้ำอบถ้าทำน้ำอบที่แบบว่าไม่ได้สังเคราะห์ขึ้นมากลิ่นมันจะต่างกันนะคะ
ได้อันนี้น้ำปรุง
ส่วนการวิธีการทำแป้ง ต่อไปน้ำปรุงก็ได้ค่ะน้ำปรุงก็จะเป็นลักษณะของการที่หมักแอลกอฮอล์ก็คือนำสมุนไพรหอมแต่ละตัวค่ะมาหมัก เราจะแยกก่อนสมมติว่าเราใช้ใบเนียมค่ะใบเนียมใบเตย
อ๋อแยกกลิ่นแยกกลิ่น
นี่ใบเนียมค่ะใบเตยแล้วก็จะมีผิวมะกรูดผสมพิมเสน อัตราส่วนก็จะเป็น1 ต่อ 1อะค่ะและอาจจะมีน้ำมันดอกไม้ต่างๆคือหมักแต่ละตัวทิ้งไว้อย่างละ3 วัน
แอลกอฮอล์นี่แอลกอฮอล์
95% ค่ะ
95%
หมักทิ้งไว้3 วันเสร็จแล้วก็นำทั้งหมดที่เราหมักเอาไว้เนี่ยมารวมกัน
ยอ
เอาแต่น้ำนะคะ
ยอ
แล้วก็ทิ้งไว้อีก3 เดือน ค่ะก็จะได้เป็นขวดเนี้ยมาค่ะ
อืม
อันนี้คือการทำ
อันนี้ดมได้ไหม
ดมได้ค่ะแต่กลิ่นแอลกอฮอล์มันจะแรงนิดนึงนะคะ
อันนี้มะกรูดผสม
การที่เราทิ้งแอลกอฮอล์ไว้นานๆเนี่ยมันจะทำให้ระเหยแอลกอฮอล์ออกไปค่ะ
แล้วแต่ว่าเราต้องการ ถ้าเรา
ใบเนียมหอมไหมพี่อยากได้กลิ่นใบเนียม
อันนี้มันมะกรูดผสมใบเนียมอ่ะ
แต่ว่าตัวของกระทือก็จะค่อนข้างมีกลิ่นหน่อยค่ะเขาก็จะใส่ปริมาณที่น้อยหน่อย
นี่มะกรูดผสมพิมเสนนะคะ
แล้วแต่เราชอบรสชาติแบบ
อ่ะมันมีอ๋อแล้วใบอ๋อใบเนียมอยู่นี่
ใบเนียมอยู่นี่ค่ะใบเนียมกลิ่นมันจะคล้ายๆใบเตยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
พอผสมกันมันก็คือมันใช้แทนกันได้แต่ว่าใบเนียมมันจะหอมกว่า
ก็เห็น หอมกว่า
ค่ะ
ต้นใบเนียมมันเป็นยังไงไม่รู้เนาะ
ต้องไปถามพี่ใบเนียมอ่ะ
ดูที่สวนสมุนไพรด้านข้างก็มีค่ะ
กินแอลกอฮอล์มันแรงกว่า
แป้งมาแล้วก็จะทำการผสมก็คือผสมน้ำอบน้ำปรุง ผสมน้ำมันดอกไม้ต่างๆน้ำลอยดอกไม้น้ำลอยดอกไม้ต้องแช่ค่ะ
อ๋อทุกอย่างเลยมาผสมหมดอ๋อ
น้ำลอยดอกไม้ต้องแช่ทิ้งไว้1 คืนถึงจะเอามาใช้ได้อะค่ะ แล้วก็ผสมกันให้ได้แป้งแล้วก็มาหยอด
วิธีผสมทำยังไงฮะ
คือผสมเหมือนผสมแป้งธรรมดา
เอาแป้งไปกองไว้แล้วก็ไอ้นี่เอาพวกนี้หยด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 ใส่แล้วก็
ค่ะใส่เข้าไปแล้วผสมให้เราสามารถที่จะมาบีบได้อะค่ะ มาหยอดเป็นเม็ด ตากให้แห้งเราจะไม่ตากแดดไม่อบ
นี่เป็นนักเรียนอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
เพิ่งจบค่ะเพิ่งจบ
จบที่นี่จบจากที่นี่เลยอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อที่เขาโคกับม.บูรพาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ กลวยแล้วก็ตัด ลายอะค่ะ
เราเอาสมุนไพรส่วนที่มีน้ำมันหอมระเหยครับ มาทำเป็นยาหอม
ใช
เพ่ราะเอามาทำในรูปแบบของเป็นยาแก้
ตัดอ้อยเท่าไหร่
น้ำตาลอ้อยถ้าต้องการให้หวานหน่อยก็ประมาณ2 ส่วน
อาการเฉพาะ อย่างเช่น อย่างตัวนี้ส่วนใหญ่น้ำมันหอมระเหยมันจะมีรสร้อน
ส่วน
พวก
ค่ะ
เกลือเล็กน้อยถ้าใส่มากมันจะเค็มมาก
ขิงพวกไพลหรือว่ากระทือพวกนี้ครับจะมีรสร้อน อย่างดีปลีจะร้อนมาก
ไม่ใช่เปลือกชะเอมค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอานำมาบดผสมรวมกัน
ก็จะหวานสิ
จะได้ส่วนผสมออกมาก็จะ
บำรุงเลือดผู้หญิง
ช่วยในเรื่องของช่วยย่อยอาหารท้องอืดท้องเฟ้อ
บำรุงเลือดที่แนะนำจะมีไพลกับกระทือแล้วก็ยอ
จะเหมาะสำหรับคนที่ อายุมากขึ้นนะครับเพราะ
ที่สำคัญคือต้องมีอะไรนะที่เป็นตัวเด่น
คนกลุ่มนี้ ระบบทางเดินอาหารจะไม่ค่อยดีการทำงานของลำไส้ก็จะน้อยครับการย่อยอาหารไม่ดีก็จะใช้ตัวนี้
ของบำรุงเลือด ลูกยอค่ะ
ห้ามขาดเลยนะ
ช่วย หลังจากเราทานอาหารอิ่มแล้วรู้สึกว่าเราจุกเสียด
ลูกยอผิวมะกรูด
มะกรูดไพลกระทือ
เพราะว่ามันอืดขึ้นมาครับ
ที่สำคัญเลยนะ
อันนี้คือ
ใช่
คือ
ทั้งสูตร
ค่ะ
กระ
เลยใช่ไหมคะ
ครับนี่คือทั้งสูตรครับ
ทือไทย
ในถาดนี้ทั้งสูตร
อันนี้คือส่วนที่ผสมแล้วครับ
ลูกยอ
อ๋ออันนี้คือ
อะไรนะ
มะกรูดค่ะ
ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
ผิวมะกรูดไปแล้วพวก
ชง
เวลาทานก็
เปลือกทิ้งของไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คือ เราสามารถปั้นเป็นเม็ดลูกกลอนหรือว่า ทำเป็นแบบนี้ครับ แล้วตักทานได้เลย
ค่ะ
แล้วดื่มน้ำอุ่นตาม
ไอ้นี่แก้อะไรนะลืมแล้ว
เพราะว่าน้ำอุ่นมันจะทำให้พวกน้ำมันหอมระเหย
อันนี้คือ ชาพูช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ
กระจายตัวได้เร็วขึ้น
อะไรนี้
แล้วสามกระทงนี่
อันนี้แก้ท้องอืดท้อง
สามกระทงนี้
เหมือนกัน
เฟ้อ
จะ
ไหมคะ
ขับลมแล้วก็ช่วยบำรุงเลือด
ต่างกันที่ส่วนประกอบ ตัวนี้จะเป็นหลักที่เราทำขึ้นมา
ตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้แสดงว่าเมนหลักคือตรงนี้ก่อน
แล้วก็ อยาก
ใช
พัฒนามันขึ้
่
แล้วถ้างั้นเอาลดน้ำตาลในเลือด
นก็เพิ่มสูต รชาบูเข้ามา
ลดระดับน้ำตาลในเลือด
ก็
ชะพู
ใส่
ให้เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานที่จะทานได้
เพิ่มอันนี้เข้าไปอย่างเดียวค่ะใบชะพูค่ะ
น้องของนี่ขายไหมใช้
ชาบู
อ๋อ
ไม่ขายอะค่ะ
ใช้ทั้ง
ของ
ขายในการ
ห้าของชาบู
ทั้งห้าของชะพลู
ทำแต่ตอนนี้เราเอาไปออกรายการอยู่
แต่ต้องสด
ถ้าเป็นชาบูสด
ไปจัด
ใบชะพูเท่าไหร่
แล้วเอาตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้จะเป็นสูตรยอครับสูตรยอจะเหมาะสำหรับ
อันนี้เป็นผงของกล่องหอม
ยอ
ผู้หญิงที่วัยหมดประจำเดือนแล้ว
อะค่ะ
อันนี้เอาไปยัง
หรือว่าเข้าสู่วัย
ไว
ไงอ่อนกลาง
ทองใช่
ทอง
แก่
จะปรับเลือดลมสตรีได้
เอาไป ได้ทั้งหมดเลยค่ะได้ทั้งต้นเลย
ยอก็ต้องสด
ยอก็เป็นยอสด
รากต้น
อ่า
แต่
ใบได้หมดเลย
ใช้ลูกหำๆครับ
ทั่วไปเลยแล้วเอาปริมาณเท่าไหร่กี่ส่วน
ใช้ลูกหาม ถ้าสดไปแล้วกลิ่นมันจะแรง
หนึ่งส่วนค่ะ ถ้าเราต้องการให้ตัวไหนเด่นเราใช้หนึ่งส่วน
แต่มันก็ใช้ได้ถ้าเราชอบ ก็ใช้ได้
หรือว่าต้องการให้เด่นกว่านั้นใช้สองส่วนก็ได้
อันนี้ดีปลีครับ
ใบชะพูค่ะ
แต่ในสูตรยอต้องระวังสำหรับ
มีที่ร่ม
แต่พูดถึงมันก็ทุกสูตรเลยครับต้องระวัง
ได้ค่ะขึ้นง่ายค่ะใบชะพู
คนที่มีเกี่ยวกับพวกลำไส้อักเสบหรือเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบเนี่ยครับ
ค่ะ
พวกเปปติกทั้งหลายต้องระวังเพราะมันจะไประคายเคืองตรงนั้น
ใช
แล้วก็ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ไม่ควรที่จะทาน
่
มันอาจจะทำให้แท้งได้
แล้วยาหอมสดต่างจากยาหอมที่ว่า
คะ
ยาหอมสด
ใช่ อันนี้เสร็จแล้วสามารถชิมได้นะคะ
ต่างจากยาหอมแห้ง ที่เราเห็นโดยทั่วไปตรงนี้ว่า
ชิมได้ค่ะ อันนี้สมุนไพรมาจากครัวเรือนเราเลย
ยาหอมแห้งตรงนั้นส่วนประกอบหลักๆจะเป็นกลุ่มของดอกไม้กลุ่มโกฐ
ยังไม่ใช้ค่ะ
พวกนี้มันจะมีรส
อันนี้กระทือค่ะ
หอมเย็นหรือว่าสุขุม
กระทือไพรแล้วก็ขิง
จะช่วยในเรื่องของ
พวกนี้จะช่วยในเรื่องของบำรุงเลือดผู้หญิงอะค่ะ
ลมกองละเอียด ที่ลมวิงเวียนพวกนี้เขาจะเรียกว่าลมกองละเอียดช่วยบำรุงหัวใจ
เราต้องช่วยขับลม
แล้วที่เข่า
แต่ยาหอมสดตรงนี้คือเอา
คะ
ค่ะ
สมุนไพรสดน้ำมันหอมระเหยพวกนี้จะลดร้อน
อันนี้ยาหอมที่มีส่วนผสมของ
จะเน้นเรื่องของระบบทางเดินอาหาร
ใบชะพูช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ
ครับ หรือบางคนเขาจะเรียกว่ายาขับลมไปเลย
อันนี้จะช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยย่อยอาหารนะคะ
จะต่างกันตรงนี้ แล้วที่มัน
เพราะว่าปกติถ้า
ง่าย
อายุเพิ่มขึ้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะเหมาะสำหรับ ชาวบ้านทั่วไปครับสามารถหยิบของพวกนี้มาใช้ได้ง่ายๆ
ใช้รับประทานหลัง
ของ
ไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อข้างนอก
จากที่กินข้าวเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หยิบตัวสองตัวมาใช้ก็มาทานได้แล้ว
ก็คือ บด ผสมผสมกันธรรมดา
ใช่
ก็คือถ้ากินน้ำขิงก็พอแล้ว
ถ้า
ใช่
ถ้า
ง่ายๆสุดก็คือดื่มน้ำขิง
อ่าสมมุติว่า
ใช่
ไม่สดอ่ะอย่างแห้งๆอ่ะ
ไม่สด เราสามารถใช้แห้งได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะเอาแต่ว่าบดเป็นผง
ใช่บดเป็นผงผสมรวมกัน
ทำแห้ง
เราสามารถประยุกต์ทุกตัวเป็นแห้งได้หมด
แต่ว่า อืม
เป็นแห้งได้หมดมาผสมก็จะกลายเป็นยาขับลมเลย แต่อาศัยว่าของสดอ่ะมันหยิบมาใช้ได้ง่ายกว่ามันไม่ต้องรอไปตากแห้ง ไม่ต้องรอไปอบอะไรอีก